สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอ่างทอง แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ณ หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหาร สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมมงคล พระชนมายุเท่ากับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ หอประชุมสงฆ์วัดอ่างทองวรวิหาร อำเภอเมืองอ่างทองนายสัญญายุบลชิต ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอ่างทอง เปิดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การศึกษาแบบพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง สคส.ปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาและประชาชนผู้สนใจ ได้เรียนรู้ฝึกทักษะอาชีพ และมีแนวทางการประกอบอาชีพ สร้างรายได้ ลดรายจ่ายในครอบครัว ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้เปิดกิจกรรมการเรียนรู้ของสถานศึกษาในสังกัดทั้ง เจ็ด แห่ง หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำคู่มือแนวทางบูรณาการความร่วมมือการจัดอบรม หลักสูตรผู้ดูแลผู้สูงอายุ ภายใต้โครงการความร่วมมือการผลิตผู้ดูแลผู้สูงอายุ ระหว่างกระทรวงศึกษาธิการ และกระทรวงสาธารณสุข ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมเดอะเลกาซี่ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี และเวลา สิบสี่ นาฬิกา ร่วมต้อนรับคุณหญิงกัสมาวรวรรณ ณ อยุธยา อดีตปลัดกระทรวงศึกษาธิการและคณะ ศึกษาดูงานแหล่งเรียนรู้ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอโพธิ์ทอง แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนับสนุนของขวัญปีใหม่ให้แก่คนพิการ และผู้ดูแลคนพิการ ในโครงการ อบจพมร่วมใจ ในวันคนพิการสากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอ่างทอง แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประชุมสรรหาผู้แทนภาคีเครือข่าย ในคณะกรรมการส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำจังหวัดอ่างทอง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ และร่วมกันพิจารณาคัดเลือกผู้แทนภาคีเครือข่าย ให้เหลือจำนวนไม่เกิน แปด คน ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอ่างทอง สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีเปิดงานนิทรรศการ Open House Open Heart และการแข่งขันทักษะทางวิชาการ เพชรสตรีอ่างทอง ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด โดยสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอ่างทอง ได้ร่วมจัดนิทรรศการและสาธิตอาชีพ อาทิเช่น การทำช้างนวดมือ การทำพวงกุญแจการบูน การทำพวงกุญแจลูกปัด ซึ่งมีผู้บริหารนักเรียนให้ความสนใจ และร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนาน ณ อาคารใต้ร่มพระบารมี โรงเรียนสตรีอ่างทอง สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนออนไลน์ เล่มที่ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสาม ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีตัวแทนนักศึกษาของสถานศึกษาละสองคน เข้าร่วมการแข่งขันออนไลน์ในครั้งนี้ โดยแบ่งเป็นระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอ่างทอง และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที จัดประชุมการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ไอ ที เอ ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อรับฟังการชี้แจงการรายงานข้อมูลผู้มีส่วนได้เสียภายนอก อี ไอ ที ส่วนที่สอง ให้เป็นไปทิศทางเดียวกัน ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอ่างทอง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอเมืองอ่างทอง ณ ห้องประชุมโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคม พร้อมทั้งร่วมรับรางวัลเนื่องในวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้แบบพบกลุ่มออนไลน์ ภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้บริหารได้พบปะพูดคุยกับครูผู้สอนและนักศึกษาในสังกัด พร้อมทั้งให้ข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมเฟื่องฟ้า สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดอ่างทอง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมโครงการสธ.จิตอาสา บำเพ็ญประโยชน์ เพื่อฟื้นฟูหลังภัยพิบัติ และโครงการกิจกรรมเพื่อสังคม ซี เอส อาร์ ของสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ลงพื้นที่ตรวจสอบภายในการปฏิบัติงานของสกร.ระดับอำเภอในสังกัด โดยมีกิจกรรมการตรวจสอบในเรื่องของการตรวจสอบการเงิน การบัญชี การปฏิบัติตามกฎระเบียบ รวมทั้งการตรวจสอบการจัดซื้อจัดจ้าง การตรวจสอบการดำเนินงาน การควบคุมภายในของส่วนงาน การตรวจสอบเทคโนโลยีสารสนเทศ การจ่ายเงินในระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทย และ e-Budget ซึ่งในเดือนมกราคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ได้ลงพื้นที่ดังนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอเมืองอ่างทอง และ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอไชโย ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น กลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก เพื่อประเมินผลงานที่ส่งเข้ารับการประเมินคัดเลือก ตามหลักเกณฑ์ที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด เป็นตัวแทนระดับกลุ่มเจ้าพระยาป่าสัก เข้ารับการคัดเลือกในระดับภาคต่อไป ณ ห้องประชุมสำนักงานสกรประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร่วมพิธีเปิดกิจกรรมรณรงค์เลือกตั้ง ใช้สิทธิ์เลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง บิ๊กเดย์ เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอ่างทอง ณ บริเวณตลาดนัดคลองถม อำเภอเมืองอ่างทอง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดประชุมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงานสกรประจำจังหวัดอ่างทอง เพื่อวางแผนการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และติดตามผลการปฏิบัติงานให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งได้มอบเกียรติบัตรการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย สำหรับเยาวชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง และมอบเกียรติบัตรให้กับบุคลากรและนักศึกษาในสังกัด ที่ส่งผลงานการออกแบบการ์ดอวยพร อีการ์ด เนื่องในโอกาสวันเด็กและวันครู ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู สำนักงานสกรประจำจังหวัดอ่างทอง และสถานศึกษาในสังกัด กับกอรมนจังหวัดอ่างทอง เพื่อสนับสนุนแนวทางการรักษาความมั่นคง สถาบันหลักของชาติ ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตย เพื่อสร้างความเข้มแข็งในชุมชน ณ สำนักงานสกรประจำจังหวัดอ่างทอง